มันทำปืนเราไม่ได้วันนี้ทอดไปแล้วอะ
อ๋อ
ถ้าไปจับแอกมันไม่แอกอะเนี่ยวันนี้เห็นไหมไม่เมื่ออาจารย์ยืดเยอะนี่
ครับ
เนี่ยมันก็ มันทำอะไรเราไม่ได้
ตัวนี้สวยจัง
ฮะ
สวย
สวยมากเลย อืมอืมมาอยู่นี่มีความสุขจังลูก
ซึ่งกับปันอยู่ที่อาจารย์แหละ
เดี๋ยวกำปั้น ตอนนี้แล้วแต่ว่าคอมันสั้น มันได้เลย
มา ยกเลย
โอ้ได้วันนี้พานเลยวันน้ำนมพาน
นี่มันโตไอ้นี่มัน
โอ้ย ห้างช่วยเว้ย
โตไอ้นี่เลยมันเล็กต้นปาล์ม
ไม่เกี่ยว
น้ำปาล์ม
หน้าฟาร์มเต้
หางสวยเชียว
เออว่าฟานฟานฟานวันนี้พอได้โซ่
ปีนี้โตเร็วนะ
หางจะถึงพื้น
อ่ะ